ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะ วิวพงษ์ชนกกันกลับไทยแลนด์ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Sport Mafia ค่ะ เวทีประกวดนางงามเหมือนสงครามฟาดกันแบบไม่ยั้ง ถึงขนาดต้องลากชุดกีฬาเข้ามา fight กัน ครบครันทุกอย่างค่ะ ทั้งเตะ ทั้งต่อย แล้วก็โหดๆกันทั้งนั้น ดูแล้วสวยรวย ไม่สวยแน่นอนค่ะ สวยอย่างเดียวไม่พอต้องสปอร์ตใจดีรักชาติ ชุดประจำชาติเวทีนางงามระดับโลก แต่ละประเทศต้องพยายามดึงช็อตเด็ดกีฬาประเทศตัวเอง เพื่อใส่ลงไปในชุดให้นางงามใส่ เพราะการเป็นเลิศทางด้านกีฬาเลิศสุดแล้ว นางงามจากประเทศแคนาดา จัดไปใส่ชุดฮอกกี้น้ำแข็ง จัดเป็นกีฬาฮิตของที่นั่น บวกกับในศึกโอลิมปิกฤดูหนาวปี สองพันสิบสี่ ทีมฮอกกี้หญิงของแคนาดา เอาชนะอเมริกาไปอย่างหวุดหวิด สามต่อสอง คว้าเหรียญทอง นี่ไง ปกติอเมริกาเนี่ยจะเป็นเหมือนพี่ใหญ่เหนือกว่าน้องเล็กแคนาดาตลอด เมื่อคว่ำยักษ์ต้องประกาศซะให้โลกรู้มันไปทั้งวงการกีฬาแล้วก็นางงาม มาดูประเทศที่คว้าแชมป์บอลโลกมากที่สุด อ่ะ ที่สาม อิตาลี สี่แชมป์ รองแชมป์สองครั้ง ที่สอง เยอรมัน พีรพล สี่ runner-up สี่ และที่หนึ่ง บราซิล แชมป์ ห้า สมัย นางงามเขาจึงจัดไปมาในชุดนักบอลวิบวับวิบวับ เสื้อทองกางเกงบลู แต่ช็อตเด็ดสุดคือ ไม่ได้สวยไปวันๆ แต่ต้องทำทุกวันให้มีความหมาย เราทุกคนช่วยไม่ได้ แต่ทุกคนสามารถช่วยใครบางคนได้ เธอชูป้าย Stop violence against women. หยุดทำลายผู้หญิงซะ สวย กล้า สายกีฬา ปรบมือให้ค่ะ มา มาดูที่ไทยเราบ้าง คุณแก้มกวินตรา มวยไทยลงเลยจ้า สุดยอดศิลปะป้องกันตัวของไทย เพราะช่วงนี้โลกอยู่ยาก ไม่มีใครป้องกันเรา เราได้แค่ <sighs> ป้องกันตัวเอง สวยสังหารถึงขนาดได้รางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม Miss Universe ของวิวก็เช่นกันค่ะ ตอนประกวด Miss World ในปี สองพันเก้า ก็ใช้กีฬาสู้เช่นกัน ขอบคุณชุดไทควันโดลายไทยจากฟุตบอล เอฟ บี ที ค่ะ และชุดประจำชาติของแอนเชลีที่เตรียมใส่ขึ้นเวที Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ Woman of Steel หญิงเหล็กเลือดนักสู้ในตัวหญิงสาว ชุดคลุมด้านนอกเนี่ยเหมือนชุดไทยเรียบหรูสวยงาม แต่เมื่อสลัดออกไปกลายเป็นเกราะมวยคาดเชือกลายไทย โอ้โห ตาดมากแม่ มีลุ้นนะคะบอกเลยว่าน่าจะได้ชุดประจำชาติยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน สาวๆดูแล้วอย่าลืมออกกำลังกายอย่างมีวินัย และอยู่ห่างไกลพวกอาหารเสริมและยาทุกชนิดนะคะ เพื่อนวิวเนี่ยหลายคนพังมาเยอะ เพราะถ้าเรายังดูถูกตัวเอง คิดว่าเราได้ดีไม่ได้ ถ้าไม่มีตัวช่วย ก็ไม่มีทางที่ใครจะเห็นค่าเรา รักหรอกจึงมาบอกนะคะ ใครสงสัยเรื่องการออกกำลังกายถามมาได้เลยที่ ไอ จี ของวิว วิวพงษ์ชนก หรือช่องแชมป์จัดไปวันศุกร์ตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไป พฤหัสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ